สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม พอดีวันนี้ผมก็ได้เหรียญอีกเหรียญนึงมานะครับผมมีคนให้ผมมานะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมสิบบาทนะครับครบรอบเจ็ดสิบสองปีสำนักงานเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีนะครับผมเหรียญนี้นะครับอืมนี่ด้านหน้านะครับผมเป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม สภาพอาจจะดูเก่านะครับผมอาจจะมี อาจจะดูแทบไม่ออกเลยนะครับสภาพนี้เก่ามาก คือเขาให้มานะครับผมเขาก็เก็บไว้ไม่ได้เป็นนักสะสมเหรียญนะครับก็เก็บไว้ ตามกระป๋องต่างๆของเขานะครับผมอาจจะดู ไม่ได้เก็บไว้อย่างดีนะครับผม อ่าเหรียญนี้นะครับไม่สามารถที่จะหาได้ในระบบนั้นนะครับผมถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ หาในระบบไม่ได้แล้วนะครับผม แต่ก็ยังมีขายอยู่ตามร้านขายเหรียญทั่วไปนะครับผมเหรียญนี้ เรื่องของราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเช่นกันครับผมเพราะว่ายอดการผลิตของเหรียญนี้ อยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับผมถือว่ายังหาได้ง่ายอยู่นะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเก็บไว้ก็แนะนำ ให้เอาเหรียญนี้นะครับเอ่อให้ไปหาซื้อได้ตามร้านขายเหรียญนะครับผม โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมขอบคุณครับ